โว้ว อัตราเร่งนะครับไปเหยียบสุดเลยนะฮะ โว้ว
นะครับอันนี้ขอไม่เกิน45เพราะว่าพื้นมีฝุ่นเยอะ
อันนี้ lane change นะครับ 45โอเค
แต่ตรง
โอเค จากที่เราทดลองขับผมว่าอัตราเร่งเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับมันก็จะไปแบบของมันเรื่อยๆนะครับแล้วก็จังหวะเวลาที่เราแบบว่าเข้าโค้งนะครับ จะได้ยินเสียงอยู่เอ็ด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 เนี่ยแหละครับนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Everest Platinum V6 นะครับเราจะพาไปทดลองขับกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดลองเป็น 4A แล้วกันนะครับใน Everest กดเลยครับปึ๊บนี่ดูหน้าจอนี้นะครับ 4A เรียบร้อยนะครับอันนี้มีด่านอะไรบ้างครับพี่
มีทดสอบอัตราการเร่งครับแล้วก็เป็น slalom แล้วก็ lane change ครับ
โอเคแล้วก็จะมี3 station ด้วยกันนะครับก็คือเป็นอัตราเร่งนะครับในการเหยียบออกตัวแล้วก็สาระลมนะครับหักหลบซ้ายขวาแล้วก็เป็น lane change นะครับ
ใช่ครับ
ความเร็วที่แนะนำครับพี่ instructor ครับ
40ครับ
40นะครับโอเค
ใช่ครับ แต่อัตราการเร่งนี่เหยียบได้เลยครับแล้วก็ถึงจุดป้าย
เหยียบ
slow ก็ยกคันเร่งเบรกเอาครับ
รอบก่อนผมไป test เจ้าตัว Wildtrak V6 วันนี้เรามา test เจ้าตัว V6 เหมือนกันครับแต่ว่าอยู่ใน body ที่เป็น Everest นะครับรุ่น Platinum เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาต ลองขอพี่ instructor นะครับลอง test ดูสักหน่อยนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับพี่ <laughs> โอเค station แรกครับเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของ acceleration นะครับเกี่ยวกับ test drive อัตราเร่งนะครับไปผมเหยียบสุดเลยนะฮะ โว้ว ถือว่าขึ้นไวอยู่นะครับจังหวะรอบดึงนี่ถือว่าเนียนอยู่นะครับ โอเค station ที่2ครับ
เป็น slalom ครับ
เป็น slalom นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้รถคันหน้าไปก่อนนะครับ คาด belt แล้วนะครับโอเค กลัวตากล้องผมกลิ้งนะครับ แต่ถ้าพูดถึงอัตราเร่งผมว่าน้ำหนักของตัวเอเวอเรสต์นะครับมีน้ำหนักที่มากกว่าตัวกระบะฉะนั้น จังหวะการออกตัวผมว่าเจ้าตัว กระบะนี่ถือว่า จะเบากว่านะครับเอเวอเรสต์จะมีน้ำหนักกว่าแต่ก็ การขับขี่ก็จะมีความมั่นคงมากกว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถมีน้ำหนักมากกว่า โอเคครับเราก็ลองกันเลย ว้าว
ครับโอเคไหม
ผมว่าระบบของรถนะครับค่อนข้างดีครับเมื่อสักครู่นี้ พี่ instructor บอกว่าความเร็วไม่เกิน40ผมขับอยู่ประมาณ 50-60 แล้วกันนะครับ
ใช่
ฝ่าฝืนกฎของพี่ instructor นะครับ
อันนี้เป็น lane change นะครับอันนี้ขอไม่เกิน45เพราะว่าพื้นมีฝุ่นเยอะ
อันนี้ lane change นะครับ 45โอเค
ก็ตรงเลย
โอเค ถือว่าตัวรถของ Ford นะครับผมว่าทุกรุ่นแหละที่เป็น Ranger หรือว่า Everest นะครับ จังหวะที่เราเข้าโค้งนะครับซ้ายหรือขวายังไงก็ตามนะครับผมมองว่าระบบรถช่วยเหลือค่อนข้างเยอะครับ เมื่อสักครู่นี้ในส่วนของตัวที่เป็นสารลมนะครับผมก็ใช้ความเร็วเกินกว่าพี่ instructor บอกด้วยนะครับแต่ว่ารถเนี่ยครับมีความฉลาดนะครับฉลาดยังไงก็คือทำการเบรกที่ล้อเลยครับว่าเฮ้ยเส้นทางแบบนี้อาจจะไปทางไหนครับพี่อ๋อตามนั้นเลยใช่ไหม
ไป ซ้ายนี่ครับซ้ายซ้ายนี่
ซ้ายนี่ใช่ไหมโอเค เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือขวานะครับรถเขาจะทำการเบรกไว้ให้เลยนะครับว่าเฮ้ยโค้งนี้เราวิ่งได้แค่นี้นะเราไม่ควรเกินเท่านี้นะครับ โอเค
แล้วก็ลอง
ก็ถือว่าสนุกนะครับ
โอเคพอครับ
โอเค ต้องขอบคุณพี่ instructor ด้วยครับวันนี้ที่นั่งร่วมมากับเราขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงความรู้สึกด้านล่างกันดีกว่าโอเค ดับเครื่องเลยไหมครับพี่
ไม่ต้องก็ได้ครับ
เอาละครับหลังจากได้ที่ทดลองขับเจ้าตัว Everest V6 นะครับก็แน่นอนผมมองว่าการ test drive ครั้งนี้นะครับถือว่ามีสนามที่รองรับนะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราเร่งนะครับต้องบอกก่อนว่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อในคลิปนะครับตอนที่เราขับอยู่นะครับเรื่องอัตราเร่งแต่ผมจะบอกแบบนี้ครับคือเจ้าตัว Everest นะครับเขาออกแบบมาเพื่อเป็นรถครอบครัวเนาะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความนุ่มนะครับแล้วก็ smooth นะครับการขับขี่ต้องมีความสะดวกสบายมากกว่าเจ้าตัวกระบะแน่นอนนะครับแล้วก็จากที่เราทดลองขับผมว่าอัตราเร่งนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับมันก็จะไปแบบของมันเรื่อยๆนะครับแล้วก็จังหวะเวลาที่เราแบบว่าเข้าโค้งนะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงอยู่เอ็ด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 เนี่ยแหละครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าวันนี้คือวันที่พิเศษที่เรามาจัดเต็มให้กับเจ้าตัว Everest Platinum นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 นั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะจัดเต็มมากกว่านี้อีกนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย